สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Tutorial กากๆอีกรอบนะครับ <laughs> คือว่า อันเนื่องมาจาก ห่างหายกันไปนาน ผมก็เพิ่งจะว่าง ก็เลยกลับไปดูคลิปตัวเองนิดนึง ปรากฏว่าไอ้คลิปล่าสุดที่สอนเรื่องเกี่ยวกับ หน้ามันแล้วก็ อะไรเชือกนั้นคือ มันมีขั้นตอนหนึ่งที่ผมพลาด ลืมบอก คือบอกมันไม่ใช่ว่า มันใช้ไม่ได้แต่ผมอะบอกไม่หมด ลืมสนิทเลย คือวิธีเนี้ยมันใช้ได้ทั้งกับวิธีหน้ามาแก้หน้ามัน แล้วก็ แก้ขอบใต้ดวงตา เนาะ ผมก็เลยมาขอเสริมอีกนิดนึง คือว่าบางทีการใช้ Healing Brush ไปเลย หรือจะเป็นอะไรนะ เวนลืมเครื่องมืออีก <laughs> Spot Healing Brush Tool นะ มันก็ คือยังไงอะ มันไม่เนียนอะ เพราะว่าบางคนเนี่ยผิวขาวเนี่ย อย่างกรณีรูปตัวอย่างที่ผมกำลัง จะยกให้ดูเนี่ย รูปของทับทิมเนี่ย ก็ คือผิวเขาขาวอะ รอบแบบว่ารอบแก้ม รอบใบหน้าเขาขาวหมดเลย บางส่วนก็คือเป็นตามเงาตกกระทบอะนะ มันก็จะมืด แล้วพอคนที่มันมีถุงใต้ตาขึ้นมาเนี่ย อ้าว งานงอกละสิ กูจะแก้ไงวะ พอไปใช้ Healing Brush ปั๊บ เกิดอะไรขึ้น ดำเป็นปื้ดครับ งานเข้าสิครับ ใช่ไหม ทำไงอะ คือวิธีผมทำได้ แต่คุณก็ใช้เวลาแก้ไปเป็นชาติอะ ผมเลยมาบอกเพิ่ม มันจะมีเครื่องมือหนึ่งครับ ซึ่งอันนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง อย่างเช่น ฟันเหลือง ก็ใช้เครื่องมือนี้แก้ได้ นะ เขาเรียกว่าเครื่องมือ Dot Tool นะครับ เอาไอ้เหี้ยใครคอสไกด์ เดี๋ยวก่อนนะครับ ช่างมัน คือ ใช้ Dot Tool นะครับ ก็ วิธีง่ายครับ คุณต้องปรับพื้นที่ ที่คุณต้องการจะแก้ให้มันสว่างเท่ากับพื้นที่นั้น อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมวนลูก วน cursor ให้ดูนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยคือมันมืด มันมืดกว่ารอบนอก ทำก็ใช้ dot tool พ่นครับ พ่นไปครับ เห็นไหม สว่างเท่ารอบอื่นแล้ว ตรงนี้ด้วย เอาซะหน่อย ตรงนี้นี่ แก้มันแก้ได้ครับมันแก้ได้ นะครับเพิ่มตรงนี้สว่างนิดนึง ตรงนี้หน่อยจะได้ไม่มืดไป เห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ก็เป็นถึงคราวพระเอกของเรา จะ Healing Brush Tool ก็ได้ นะฮะหรือจะ Patch Tool ก็ได้ถ้าขี้เกียจนะฮะ อันนี้ก็ ลอง Healing Brush Tool ให้ดู ก็ลองทำไป หน้าเขามันหน่อยหนึ่งนิดนึงก็แก้ไป จิ้มไปดีครับ ไม่ได้ยากเลยเนาะ นี่นะฮะอันนี้ Dodge Tool นะฮะขออธิบายคร่าวๆ Hot ไอ้ Dodge Tool เนี่ยมันสามารถคือมันไม่ใช่สามารถพูดผิด คือมันเอาไว้สำหรับทำให้พื้นที่ที่คุณถูอ่ะมันขาวขึ้น นะ มันจะมีมันจะมาคู่กับอีกเครื่องมือหนึ่ง ที่ชื่อว่า อะไรนะ Burn Tool Burn Tool นี่ ผมไม่ค่อยแน่ใจ การทำงานคล้าย Dodge Tool มั้งส่วน Sponge Tool นี่เหมือนทำให้มันเกิดเกล็น นะไม่รู้อะผมไม่ค่อยได้ใช้มันอะไอ้พวกเนี้ยก็เลยจำไม่ค่อยได้ต้องทวนหน่อย นะแต่นี่มันอยู่ในเรื่องนี้ก็ ขอพูดแค่เฉพาะ Dodge Tool แล้วกัน นะถ้าเกิดเห็นไหมฮะมันจะเป็นปืดนิดนึงคือมันเบากว่าการที่คุณไปถู Healing Brush เลยคุณก็ Dodge Tool ถูเพิ่ม แค่นี้เอง เห็นไหมเนียนละ เนี่ยเนียนด้วยกันหมดแล้วเนี่ยผิว รอบข้อ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่เนียนคุณก็ปิดท้ายด้วย Patch Tool ไปเลย ทำ texture ไปเลยปืด เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เนี่ยแค่นี้เอง อะไรวะ เห็นไหมฮะ เนียนเลย แค่นี้ฮะ ไม่มีถุงใต้ตามาให้กวนใจแล้วเนาะ ก็เป็นวิธีง่ายๆคุณสามารถทำเองได้ที่บ้านไอ้เหี้ยพูดเหมือนเชฟหมีเลย <laughs> คุณก็สามารถทำเองได้นะฮะก็ ใครที่มีอะไรสงสัย ก็เหมือนเดิมครับมาติดต่อได้ที่แฟนเพจนะครับ ส่วน ก็เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราเอารูปนี้ลง ในแฟนเพจเลยแล้วกัน <laughs> โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวไว้ค่อยไปทำหน้าเนียนต่อโอเคครับ หมดแล้ววันนี้ผมขอมาเสริมแค่นิดเดียว ใครอยากให้สอนอะไร ลองทิ้งข้อความไว้นะฮะพอดีผมไม่รู้จะสอนอะไรแล้วอะคือ ผมสอนพื้นฐานให้พวกคุณ ที่เหลืออยู่ที่การต่อยอดของพวกคุณเองเนาะ Photoshop ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ อย่าถ้าอยากได้รูปสวย ก็ลำบากกันนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้เนาะ มีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ที่แฟนเพจ www.facebook.com/photobylonelyboy นะฮะ แต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เผื่อใครยาวยาวเกินจำไม่ได้นะฮะ โอเค ก็แค่นี้แล้วกันเนาะ มีอะไรก็ มาคุยกัน บ๊ายบายครับผม